สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาถ่ายแบบด้วยกันสามเซต เสร็จไปแล้วสนุกมากเลย อากาศดีดี ลมพัด ปลิวไหวผมสะบัดนะคะ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับในการ ใส่บิกินี่ให้สวยนะคะของแอนนะคะ คือสามเซตเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะเอาลงอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดสีส้มสวยงาม อันนี้นะคะจะเป็นเจลอะค่ะที่ใช้กับเครื่องสปาของเรา ก็คือจะช่วยในการ ลด เซลลูไลท์ให้กับแอนนะคะ ซึ่งเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะคะ จะช่วยทำให้ เวลาเราถ่ายแบบหรือขยับตัวค่ะ จะไม่เห็นตัวเซลลูไลท์ของเรา นะคะเราจะเริ่มแล้วนะคะวิธีการใช้ง่ายๆนะคะ ก็คือเจลค่ะ ก็คือบีบเจลนะคะ ใส่ที่มือ เท่านี้เองค่ะ เท่าเหรียญห้าบาทค่ะ ประหยัดมาก ค่ะ ซึ่งขาเปียกอยู่แล้วนะคะ เราก็ ใส่ไปก่อนนะคะ ชโลมให้ทั่ว ค่ะ แล้วก็ แค่ คลิกที่เครื่องนะคะ แล้วก็ถูเลย ค่ะ นี้นะคะ ก็จะได้ขาที่นวลเนียนปราศจากเซลลูไลท์ใส่บิกินี่ได้อย่างสวยงามกี่ชุดก็ได้ค่ะ อย่าลืมทำเองที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย โอเค แอนลืมบอกเคล็ดลับไปนะคะสำหรับการ ก่อนก่อนสปาค่ะ จะต้องใช้นี่นะคะ น้ำแร่ฉีดฉีดพรมไปก่อนนะคะ เพื่อผิวสุขภาพผิวที่ชุ่มชื่นนะคะ ที่ดีขึ้น จริงๆแล้วคือรอบแรกนี่คือประหยัดนะคะ เอาน้ำแถวนี้ <laughs> อันนี้คือน้ำแร่ที่ดีมากเลยนะคะ สามารถฉีดทั้งทั่วหน้าได้เลย หรือแม้กระทั่งก่อน คือก่อนและหลังนะคะ ก็คือจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะสำหรับสาวๆที่ไม่อยากจะให้เซลลูไลท์กลับมา แล้วก็เซลลูไลท์ที่เกิดขึ้นใหม่อะค่ะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เคล็ดลับของแอนนะคะ ก็คือหลังจากทำสปาแล้วเนี่ย ก็คือเราจะต้องมาทำการบล็อกไขมันนะคะ ไม่ให้มันกลับมา ง่ายๆค่ะ ประหยัดเหมือนเดิม นิดเดียวเอง ทาลงไปเลยนะคะ เนื้อครีมจะนุ่มมาก แล้วก็ซึมเร็วค่ะ สังเกตดูไหมคะ จะซึมเข้าไปเลย ตัวนี้นะคะ จะพกติดกระเป๋าตลอดเลย ก็คือใช้ได้ทั้งตลอดทั้งวันนะคะ บล็อกค่ะ บล็อกที่ไขมัน เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย